สวัสดีครับ วันนี้เราพบกับตัวอย่างที่1นะครับ ณ ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง มีตู้ ATM ที่มีลักษณะเหมือนกัน ตั้งอยู่หน้าร้านจำนวน 2 เครื่องนะครับ โดยลูกค้าจะเข้ามาใช้บริการที่ตู้ ATM ด้วยช่วงเวลาห่างของการมาถึงแบบ exponential นะครับ ด้วยค่าเฉลี่ย 3 นาที โดยเครื่อง ATM 1 เครื่องเนี่ยสามารถบริการลูกค้าได้ทีละคน เมื่อลูกค้ามาถึงพบว่าตู้ ATM ทั้งสองตู้ไม่ว่าง ลูกค้าจะเข้าแถว 1 แถวเพื่อรอใช้บริการ เมื่อตู้ ATM ตู้ใดตู้หนึ่งว่าง ลูกค้าแต่ละคนจะใช้เวลาในการทำธุรกรรมกับตู้ ATM ด้วยเวลาการบริการแบบสามเหลี่ยม มีค่าต่ำสุดเป็น 1 ค่าฐานนิยมเป็น 2 และค่าสูงสุดเป็น 3 นาทีนะครับ และเมื่อทำธุรกรรมเสร็จสิ้น ลูกค้าจะออกจากระบบไป จากโจทย์นะครับ จงสร้างแบบจำลองโดยใช้โปรแกรม Arena เพื่อจำลองสถานการณ์ เมื่อระบบทำงานไป 8 ชั่วโมง โดยกำหนดให้ลูกค้าเป็นรูปผู้หญิงนะครับ โจทย์นี้นะครับ เราจะมาเน้นที่แบบ exponential ด้วยค่าเฉลี่ย 3 นาที และเวลาการบริการแบบสามเหลี่ยมนะครับ มาเริ่มสร้างแบบจำลองเลยนะครับ ลูกค้านะครับจะเข้ามาใช้บริการที่ตู้ ATM นะครับ โดยการสร้าง create ขึ้นมา และทำการใส่ข้อมูลลงไปนะครับ เพื่อสร้างวัตถุชื่อ Customer นะครับ วัตถุนะครับเข้ามาในระบบด้วยช่วงเวลาห่างของการมาถึงแบบ exponential นะครับ โดยค่าเฉลี่ย 3 นาทีนะครับ และวัตถุนะครับเข้ามาในระบบทีละ 1 วัตถุนะครับ พอเราสร้าง create module ขึ้นมานะครับ โปรแกรม Arena เนี่ยจะทำการสร้าง entity spreadsheet ขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราไม่ทำการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยก็จะเป็นตามนี้นะครับ และเมื่อรันแบบจำลองขึ้นมานะครับ ปรากฏรูปวัตถุเป็นรูปกระดาษนะครับ แต่ตามโจทย์นี้เขาต้องการให้สร้างมาเป็นรูปผู้หญิงนะครับ เราจึงต้องทำการเปลี่ยนเป็น ขั้นต่อไปนะครับ เพื่อนำลูกค้าเข้ามาทำกิจกรรมกับเครื่อง ATM นะครับ เราจึงต้องสร้าง Process Module ขึ้นมา ช่อง Action นี้นะครับ เราต้องเปลี่ยนเป็น Seat Delay Release นะครับ เลือกใช้ปฏิบัติการที่มีการจองใช้เครื่อง ATM มานะครับ และปล่อยเครื่อง ATM ให้ว่างเมื่อทำการกิจกรรมเสร็จสิ้นนะครับ ทำการตั้งชื่อให้โมดูลนะครับ ทำการ add ขึ้นมานะครับ เลือกประเภททรัพยากรเป็นแบบระบุชื่อทรัพยากรนะครับ ทำการตั้งชื่อให้มัน และลูกค้า1คนนะครับ จะเรียกใช้เครื่อง ATM ได้1เครื่องนะครับ จากโจทย์นะครับ การบริการแบบสามเหลี่ยมมีค่าต่ำสุดเป็น 1 ค่าฐานนิยมเป็น 2 และค่าสูงสุดเป็น 3 นาทีนะครับ การบริการแบบสามเหลี่ยม หน่วยเป็นนาที ต่ำสุดเป็น 1 ฐานนิยมเป็น 2 และสูงสุดเป็น 3 นะครับ เมื่อทำการสร้าง Process Module ขึ้นมานะครับ โปรแกรม Arena นี้จะทำการสร้าง Resource ขึ้นมาโดยอัตโนมัติ ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ตัวทรัพยากรนะครับ จะมีเพียงแค่1ตัว แต่จากโจทย์นะครับ มีเครื่อง ATM 2 เครื่อง เราจึงต้องเปลี่ยนเป็น 2 นะครับ และขั้นสุดท้ายนะครับ เมื่อลูกค้าทำธุรกรรมเสร็จสิ้นนะครับ ลูกค้าจะถูกนำออกจากแบบจำลองโดยการสร้าง Dispose Module ขึ้นมา ทำการใส่ข้อมูลนะครับ โดยการเปลี่ยนชื่อ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นต่อไปขั้นตอนการรันผลโปรแกรมนะครับ ช่องนี้นะครับจะเป็นจำนวนครั้งของการทำซ้ำในการรันนะครับ คือ 1ส่วนช่องนี้นะครับ คือความยาวของการรันนะครับ เมื่อระบบทำงานไป 8 ชั่วโมงนะครับ ผลลัพธ์จากการรันในหน่วย Arena นะครับ จะมีหน่วยเป็นนาที เสร็จแล้วก็รันเลยครับ วิธีอ่านรายงานผลลัพธ์นะครับ นี่นะครับจะเป็นเวลาเฉลี่ยครับที่ลูกค้าอยู่ในระบบนะครับ 2.27 วินาทีนะครับ นาที 2.27 นาทีนะครับ และจะมีลูกค้าจำนวน 149 คนนะครับ เข้ามาในระบบ ส่วนอันนี้เป็นลูกค้าออกนะครับ รายงานผลลัพธ์แถวคอยนะครับ เวลาเฉลี่ยที่ลูกค้าอยู่ในคิวนะครับ 0.22 นาทีนะครับ และจำนวนเฉลี่ยที่ลูกค้าอยู่ในคิวนะครับ 0.07 คน รายงานผลลัพธ์ทรัพยากรนะครับ นี่นะครับจะเป็นเปอร์เซ็นต์การทำงานของเครื่อง ATM นะครับ 0.32% ครับ และช่องนี้นะครับจะเป็นจำนวนครั้งนะครับที่ทรัพยากรถูกจองเรียกใช้นะครับ 149 สำหรับตัวอย่างนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ